ผิงยัดเข้าไปได้ยังไง <laughs> ยัดเข้าไปได้ไง
ถอนใหญ่เลยอะ ดูดิ ช้อนใหญ่อะ ขันเขี้ยวน่ะ เขาไม่ได้ โอ้โห
เอออย่าเอามือดันเข้าไปใหญ่เลย
อืม ขันเขี้ยว
ใครเคี้ยวหรือตะกะ กินไม่ได้ กินไก่ <laughs> ปอบ <laughs> บอกปอบ
นี่เขาทอดทิ้งเหรอ
หนูไม่ได้กินอะไรมากี่ปีแล้วลูก
ฮะ หนูไม่ได้กินของมาหลายปีแล้ว นี่มาจากไหนเนี่ย
ดูป้ายขนมปังด้วย
ฮะมาจากไหนเนี่ย โอ้โห
บอกปอบ
ตลาดก้อนเล็ก